สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นกและทีมงานชนเผ่าตำปากเปิดนะคะ มาเปิดร้านตำปากเปิดสาขาบางแสน พิกัดร้านนะคะจะอยู่ที่หาดวอนภานะคะ ก็สามารถ search ชื่อนะคะ ร้านตำปากเปิดสาขาบางแสนนะคะ มาตามพิกัดได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะคะ ถึง 5 ทุ่มนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด มีทั้งเมนูตามยำอาหารอีสานรสเด็ดสไตล์ตำปากเปิด รวมถึงบรรยากาศริมทะเลหาดวอนภาของบางแสนนั่นเองนะคะ หากใครนะคะชื่นชอบอาหารอีสานรสเด็ด ๆ อย่างนี้นะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ ในบรรยากาศหาดส่วนตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็อาหารอร่อยอร่อยเครื่องดื่มดีๆ แถมยังมีดนตรีเพราะๆให้ลูกค้าได้ฟังอีกนะคะ ยังไงแล้วแวะมาแซ่บกันนะคะ